ในทุกๆปี โลกผลิตขยะมูลฝอยกว่า 2,240 ล้านตันต่อปี หากเรานำมาวางซ้อนกันในแนวตั้ง กองขยะจะสูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ ขยะมีได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติก อาหาร สิ่งทอ และเคมีภัณฑ์ ขยะเป็นสาเหตุของการเพิ่มความรุนแรงต่อวิกฤตสภาพอากาศ ขยะทำลายสมดุลของธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพ ขยะทำให้เกิดมลพิษ ขยะของเรา ความรับผิดชอบของเรา วันปลอดขยะสากล สวัสดีครับ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้และทำความรู้จักกับบทบาทของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ หรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA ครับ โดยทุกท่านสามารถติดตามรับชมและรับฟังเราได้ทั้งหมด 2 ช่องทางครับผม ช่องทางที่ 1 ครับ ผ่านสถานีวิทยุสลาลมเรดิโอ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ครับ โดยเราออกอากาศในทุกวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาที และช่องทางที่ 2 ครับผมผ่าน Facebook Fanpage สลาลมเรดิโอและ TICA Cooperation ครับผม ทุกท่านครับเมื่อวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ทางสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือ UNGA ได้ประกาศให้วันที่ 30 มีนาคมของทุกปี เป็นวันปลอดขยะสากล หรือ International Day of Zero Waste โดยทาง UNGA ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการริเริ่มให้ขยะเป็นศูนย์ โดยเริ่มต้นที่การปลุกพลังในตัวของคนรุ่นใหม่ รวมถึงการสนับสนุนทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงภาคประชาสังคม ในความสัมพันธ์ของวันนี้ครับผม ทาง UNGA ได้เน้นถึงความสำคัญของการริเริ่มการจัดการขยะทั่วโลก และได้ส่งเสริมรูปแบบการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืนครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับวันปลอดขยะสากล และรับฟังบทสัมภาษณ์ของทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ว่าแต่ละที่มีแนวนโยบายในการจัดการขยะในองค์กรอย่างไรบ้าง และวิธีการจัดการขยะของแต่ละองค์กรเป็นอย่างไร ติดตามชมได้ใน TICA พัฒนาทั่วโลกวันนี้ครับ เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พ.ศ. 2565 สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ได้มีมติในสมัยประชุมที่ 77 กำหนดให้วันที่ 30 มีนาคมของทุกปี เป็นวันปลอดขยะสากล หรือ International Day of Zero Waste ประเทศตุรกีได้หยิบยกข้อมติดังกล่าวและมี
Seviyesi yüksek ülkelerin ihtiyaçlarını karşılamak için
ประเทศอื่นๆ อีก 105 ประเทศ
toprağını, suyunu seferber ederken
ที่เข้าร่วมสนับสนุนตามมติ
kendi çocuklarını yeterince besleyemeyen ülkelerin sorunlarına
ที่เน้นเรื่องขยะ รวมถึง ยุติมลพิษจากพลาสติก สู่ตราสารที่มีผลผูกพันทางกฎหมายระหว่าง
sırt çeviremeyiz.
ประเทศ
Açlıktan ölen çocukların sayısı
ซึ่งได้รับการรับรองในสมัชชาสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ
obeziteden hayatını kaybeden çocuklarla aynı iken
เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2565
adil paylaşımdan söz edemeyiz.
ในช่วงวันปลอดขยะสากล รัฐสมาชิกองค์กรต่างๆของระบบสหประชาชาติ ภาคประชาสังคม ภาคเอกชน นักวิชาการ เยาวชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอื่นๆ ได้รับเชิญให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่มุ่งสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการลดขยะให้เป็นศูนย์ ทั้งในระดับชาติ ภูมิภาค และระดับท้องถิ่น โครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติหรือ UNEP และโครงการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์แห่งสหประชาชาติหรือ UN Habitat เป็นสองหน่วยงานที่ร่วมกันสนับสนุนและส่งเสริมในการปฏิบัติตามวันปลอดขยะสากล การส่งเสริมความคิดริเริ่มด้านขยะเป็นศูนย์ ผ่านวันสากลนี้สามารถช่วยผลักดันเป้าหมายทั้งหมดในวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนปี 2030 รวมถึงเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนที่ 11 และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนที่ 12 ซึ่งเป้าหมายเหล่านี้เป็นการจัดการขยะทุกรูปแบบ รวมถึงการลดการสูญเสียอาหารและการลดขยะ และการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และขยะอิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด ขยะหรือของเสีย เป็นส่วนสำคัญที่มนุษย์กระทำให้ก่อวิกฤตด้านสิ่งแวดล้อมบนโลกทั้ง 3 ด้าน คือ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความหลากหลายทางชีวภาพ การสูญเสียธรรมชาติและมลพิษ ในขณะเดียวกัน มนุษยชาติสร้างขยะมูลฝอยชุมชนประมาณ 2,000 ล้านตันต่อปี และมีเพียง 55% เท่านั้นที่ได้รับการจัดการในโรงงานที่มีการควบคุมทุกปี อาหารประมาณ 931 ล้านตัน สูญหายหรือถูกทิ้ง และขยะพลาสติกมากถึง 14 ล้านตัน เข้าสู่ระบบนิเวศทางน้ำ แนวทางการจัดการของเสียเป็นศูนย์ทำให้เกิดการผลิต การบริโภค และการกำจัดผลิตภัณฑ์อย่างรับผิดชอบในระบบปิดแบบหมุนเวียน ซึ่งหมายความว่าทรัพยากรจะถูกนำมาใช้ซ้ำ หรือนำกลับมาใช้ใหม่ได้มากที่สุด และลดมลพิษทางอากาศ ทางบก หรือทางน้ำ ให้เหลือน้อยที่สุด โดยที่ผู้บริโภคสามารถมีบทบาทสำคัญในการทำให้ของเสียเป็นศูนย์โดยการเปลี่ยนนิสัยและการใช้ซ้ำหรือซ่อมแซมผลิตภัณฑ์ให้ได้มากที่สุด ก่อนที่จะกำจัดทิ้งอย่างเหมาะสม วัน Zero Waste Day เป็นโอกาสที่ดีที่จะมุ่งเน้นไปที่ภาคส่วนที่มักถูกมองข้ามในแง่ของความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับธรรมชาติ และความหลากหลายทางชีวภาพ โดยเน้นย้ำถึงความจำเป็นที่สำคัญในการดำเนินธุรกิจที่มีความหมาย และอธิบายวิธีปฏิบัติที่ธุรกิจต่างๆ สามารถประสบความสำเร็จได้ ด้วยการใช้หลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนกับการจัดการขยะ และสร้างการเปลี่ยนแปลงกรอบความคิดจากการจัดการขยะไปสู่การจัดการทรัพยากร สามารถดำเนินขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมไปสู่การปกป้องธรรมชาติ รวมถึงการปรับปรุงทั้งระบบนิเวศและสุขภาพของมนุษย์ แนวคิด Zero Waste หรือแนวคิดในการลดขยะเป็นศูนย์หรือการลดขยะต่อคนให้เหลือน้อยที่สุด เป็นความคิดริเริ่มที่จะแก้ปัญหาในการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง แทนที่จะไปแก้ไขปัญหาการจัดการขยะที่ปลายทาง ถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตดีๆ ในการใช้ชีวิตแบบรักโลก หรือรักสิ่งแวดล้อมครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับฟังบทสัมภาษณ์ขององค์กรภาครัฐหรือภาคเอกชนของไทยเรานะครับผมที่ทั้งสององค์กรมีการนำตัวอย่างของการหลักคิดแบบ Zero Waste ไปประยุกต์ใช้ในการกำหนดนโยบายในการดำเนินงาน ไปดูกันว่าทั้งสององค์กรจะมีการดำเนินงานเป็นอย่างไร และนโยบายของเขาจะตอบโจทย์แนวคิดแบบ Zero Waste แบบไหน เชิญติดตามรับชมได้เลยครับ
คือกรุงเทพมหานครวันนี้ครับมองว่าเป็นเมืองที่กำลังขยายเป็นเมืองที่กำลังเจริญรุ่งเรืองนะครับแต่วันนี้เองเนี่ยโดยท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่าน ชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยท่านให้ความสำคัญของเรื่องการจัดการขยะต้นทางมากเนื่องจากว่าวันนี้เองเมื่อพี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยเรามากขึ้นขยะก็เพิ่มมากขึ้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่สิ่งสำคัญที่คนกรุงเทพมหานครต้องตระหนักคือต้องช่วยกันจัดการขยะที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าวันนี้เองเรามองว่าขยะเนี่ยเป็นมหันตภัยร้ายที่จะมาทำลายกรุงเทพมา ทำลายทัศนียภาพของเมืองนะกรุงเทพมหานครเราก็มีการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับก็คือมีรถ2สำนักงานเขตมารับตั้งแต่หน้าบ้านจากออฟฟิศสำนักงานจากหน่วยงานต่างๆเมื่อรับเสร็จแล้วเนี่ยก็ขนไปไว้ที่ ศูนย์ขนถ่ายขยะอ่อนนุชหรือไปไว้ที่สายไหมใช่ไหมเสร็จแล้วก็ขนต่อไปไว้ที่หนองแขมหรือไปพนมสารคามแล้วในอนาคตก็จะมีการไปทำเป็นเตาเผานะครับในส่วนของ Waste by เรานะครับวันนี้เราอาสามาร่วมกับกรุงเทพมหานครในการเป็นทางเลือกใหม่ของการจัดการปัญหาขยะต้นทางนะครับเราเรียกว่านวัตกรรมใหม่ของการจัดการขยะเชิงรุกด้วย Waste by Delivery รถสะดวกซื้อขยะนะครับวันนี้เราพยายามสร้างแรงจูงใจสร้างองค์ความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนชุมชนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนออฟฟิศสำนักงานหมู่บ้านต่างๆนะครับที่เราเนี่ยเปิดโรงงานของเราเองอย่างเช่นที่บริษัทสถานีรีไซเคิลวงพาณิชย์สุวรรณภูมิเปิดโรงงานเป็นโรงเรียนส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเราลงในส่วนของภาคประชาชนอย่างเช่นโรงเรียนวันนี้เราลงเชิงรุกโรงเรียนเราให้ความรู้ในโรงเรียนไปให้ความรู้ในชุมชนผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยท่านมีนโยบาย ขยะไม่เทรวมนะครับพอไม่เทรวมเสร็จแล้วเนี่ยแต่ที่ผ่านมาก็คือพี่น้องประชาชนก็เกิดความไม่สะดวกเมื่อพี่น้องคัดแยกเสร็จแล้วขยะเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็ต้องไปที่ร้านรับซื้อของเก่านะครับแต่ว่าคนกรุงเทพก็คือไม่มีเวลานะไม่สะดวกในการขนขยะไปนะ Waste by Delivery ก็เลยเข้ามาตอบโจทย์อันนี้ว่าเราพยายามมาอุดช่องว่างส่วนที่เหลือตรงนี้ของประชาชนกรุงเทพคนในเมืองใหญ่ที่หนึ่งไม่มีเวลานี่เรามีแอปพลิเคชันนะครับท่านสามารถโหลดแอปเราทั้งแอปพลิเคชันของ Waste by Delivery นะครับมีทั้งระบบ Android และ iOS แล้วก็นัดวันที่เราสะดวกนะเข้าไปรับซื้อขยะถึงหน้าบ้านแบบสบายๆโดยในแอปเราก็จะมีการบอกราคาเป็น Price List Today นะครับเราจะรู้ว่าอะไรบ้างที่ขยะที่รีไซเคิลที่ขายได้ราคาเท่าไหร่นะครับนอกจากว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยขายขยะได้เงินแล้วเราสามารถดูข้อมูลย้อนหลังได้ว่าในทั้งเดือนนะครับทั้งเดือนเราขายขยะไปกี่กิโลแล้ว ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไปได้เท่าไหร่แล้วช่วยปลูกต้นไม้ไปได้กี่ต้นแล้วนะครับและสำคัญที่สุดวันนี้เองเรามีภาคเอกชนผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่นำของรางวัลมาสนับสนุนเนื่องจากว่าแอปพลิเคชันเราเนี่ย มีการสะสมคะแนนนะครับเมื่อคะแนนถึงจำนวนที่เรากำหนดไว้ท่านก็มีมารับของรางวัลให้เป็นการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนช่วยกันคัดแยกขยะนะก็วันนี้เองนะครับเมื่อ Waste By เราอาสามาช่วยกรุงเทพมหานครในการจัดการขยะต้นทางเนี่ยเรามีการเปิดตัวครั้งแรกนะครับในวันที่ 25 สิงหาคมปี 2566 นะครับเปิดที่บริษัทสถานีรีไซเคิลวงพนิษฐ์สาขาสุวรรณภูมินะครับพร้อมกับเปิดตัว Waste by Delivery ในวันนั้นนะครับแล้วเราเปิดครั้งที่ 2 ร่วมกับกรุงเทพมหานคร 9 กลุ่มเขตฝั่งตะวันออกนะครับซึ่งจากการที่เราได้มีโอกาสได้ลงทุกพื้นที่ลงทุกชุมชนวันนี้เองเนี่ย หน้าที่เราคือลงไปให้ความรู้ในทุก 50 เขตของกรุงเทพมหานครนะครับร่วมกับหน่วยงานต่างๆองค์กรภาครัฐภาคเอกชนชุมชนนะครับเรามีการเริ่มมีการนัดวันซื้อขยะกันเกิดขึ้นนะครับเพื่อสร้างเป็นวัฒนธรรมใหม่หรือ culture ใหม่ของประเทศไทยในการจัดการขยะส่วนผลที่ได้ตอนนี้นะครับเราเริ่มโครงการมาประมาณ 8 เดือนนะครับใน 8 เดือนเนี่ยจากที่เราเริ่มวันแรกเองเนี่ยเราเพิ่งมีลูกค้าประมาณ 10 กว่ารายนะครับแล้วมีขยะเองในเดือนแรกเพิ่งได้ 20,000 กว่ากิโลแต่วันนี้ใน 8 เดือนนี้เราสามารถเก็บกับขยะของกรุงเทพมหานครมาได้ 2 ล้านกว่ากิโล เมื่อขยะส่วนหนึ่งเนี่ยวันนี้ไม่ถูกเอาให้รถกทมขนไปทิ้งละนะครับ ก็พี่น้องประชาชนมีการคัดแยกออกมาขยะส่วนนี้ก็จะลดลงมาสู่พี่น้องประชาชนที่คัดแยกขยะมาเมื่อขยะลดลงกทมก็ประหยัดงบประมาณลงส่วนที่ 2 พี่น้องประชาชนเมื่อคัดแยกขยะเสร็จแล้วนะครับเมื่อคัดแยกขยะเสร็จแล้วขยะทุกชนิดสามารถเอามาขายได้ Waste by Delivery เรารับไปวิ่งไปรับซื้อถึงหน้าบ้านท่านแบบง่ายๆสบายๆพี่น้องประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น ส่วนที่ 3 เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพนักงานของ Waste by อีก1,000 กว่ารายที่กำลังวิ่งให้บริการควบคุมทั้ง 50 ของกรุงเทพมหานครสำคัญที่สุดคือสิ่งแวดล้อมดีอากาศดีมลพิษไม่มีอันนี้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์แบบ win-win เลยนะครับ ครับผมก็วันนี้ก็อยากเชิญชวนนะครับพี่น้องกรุงเทพมหานครนะครับคนรุ่นใหม่คนทันสมัยนะครับหนุ่มหล่อสาวสวยทุกภาคส่วนนะครับ วันนี้เองอยากบอกว่าเรื่องการจัดการขยะเนี่ยไม่ใช่เรื่องของสำนักงานเขตเทศบาลแต่เป็นเรื่องของเราทุกคนเนื่องจากเราเป็นผู้บริโภคและเป็นผู้สร้างขยะนะครับทีนี้เมื่อเราเป็นผู้บริโภคเป็นผู้สร้างขยะแล้วสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบก็คือการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางถ้าวันนี้เองเราไม่อยากให้เกิดผลกระทบอย่างนั้นให้ลูกหลานเราไม่สะดวกสบายเราช่วยกันแค่แยกขยะต้นทางครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพราะเราไม่ได้ใช้เครื่องมือเครื่องจักรการจัดการขยะที่ดีที่สุดผมมองว่านี้ต้องสองมือของทุกคนของกรุงเทพมหานครครับผมเมืองเราก็จะเป็นเมืองที่สะอาดสดใสและเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับ
บริษัท PT Global Chemical หรือว่า GC เนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่ผลิตในเรื่องของตัวเม็ดพลาสติก เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเราเป็นต้นทางของตัวผลิตภัณฑ์พลาสติกเนี่ยในหลาย ๆ ตัวรวมถึงพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นขวดน้ำผลิตภัณฑ์ที่เป็น ถุงพลาสติกต่างๆ พวกนี้นะครับเราวันนี้เราเล็งเห็นถึงว่าเราจะสามารถจัดการ Ecosystem ของคำว่าพลาสติกเนี่ยนะครับทั้งระบบได้ยังไงตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำก็เลยเกิดมาเป็นโมเดลของการจัดการตัวขยะรีไซเคิลขึ้นมา โดยที่เราเล็งเห็นว่าการจัดการเชิงพื้นที่เนี่ยจะมีประโยชน์มากที่สุด โดยชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ตัวเองเป็นคนดำเนินการเอง ดูแลทรัพยากรของตัวเองที่เรียกว่าขยะด้วยตัวเองนะครับ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้เองเนี่ยเรามีโมเดลในเรื่องของ Community Waste Hub ขึ้นมานะครับ โดยชุมชนเองเนี่ยเป็นคนที่ พยายามนะครับดูแลในสิ่งที่ เกิดขึ้นในชุมชน เอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยขยะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวพลาสติกที่เป็นขวดน้ำนะครับ เรื่องของขวดแก้ว เรื่องของกระดาษ รวมถึงพวกถุง shopping bag ทั้งหลายที่เป็นพวกพลาสติกเนี่ยนะครับ กลับเข้ามาในการที่แยกตามประเภทต่างๆ และสามารถสร้างมูลค่าได้นะครับ คือพอเรามาจัดตั้งในส่วนของตัวศูนย์บริหารจัดการขยะเชิงพื้นที่ของชุมชนเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นส่วนของตัวกลางน้ำนะครับ แต่ มักมีคำถามว่า เอ๊ะ แยกแล้วนะครับ ฉันช่วยแยกแล้ว ฉันพยายามแยกแล้ว รวมกันแล้วแยกเสร็จเรียบร้อย จะให้ฉันเอาไปไหนเนาะนี่คือเป็นคำถามที่ทำให้วันนี้เองเนี่ยนะครับ GC เล็งเห็นว่าปลายน้ำเนี่ยต้องมีสิ่งที่มารองรับนะครับ ต้องมีเครื่องมือเข้ามาช่วยในเรื่องของการรองรับสิ่งเหล่านี้นะครับที่มันเกิดขึ้นมาให้ได้นั้น GC เลยมีการเขาเรียกว่าต้องลงทุนเนาะในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่เป็นโรงงานรีไซเคิลขึ้นมา แต่ต้องบอกว่าวันนี้เองนะครับสิ่งที่เราเล็งเห็นก็คือว่าทำยังไงให้สิ่งที่เราจะเอากลับเข้ามาเนี่ยนะครับวนลูปเข้ามาใช้ในวิถีชีวิตของเราได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราลงทุนในเรื่องของตัวขวดน้ำพลาสติกนะครับที่สามารถจะเอาขวดพลาสติกเนี่ยฮะที่เราเก็บเข้ามาแล้วเอามารีไซเคิลแล้วกลับมาเป็นขวดน้ำพลาสติกที่สามารถดื่มได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็น food contact ตอนนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับเราลงทุนก่อนหน้านี้ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีแต่นำเข้าพลาสติกรีไซเคิลที่เป็น food contact กลับเข้ามา แต่วันนี้ประเทศไทยเราสามารถที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ทำไอ้ตัวพลาสติกรีไซเคิลที่กลับมาเป็นขวดน้ำดื่ม packaging ที่สามารถใส่อาหารได้แล้วนะครับเราจึงมองว่าปลายน้ำที่เราลงทุนในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่า innovation ทั้งหลายเองเนี่ยมันจะเข้ามาตอบโจทย์นะครับแล้วก็สอดรับกับสิ่งที่เราพยายามจะให้ชุมชนทำในส่วนของกลางน้ำในการคัดแยกขยะ แล้วก็เชื่อมโยงไปยังต้นน้ำนะครับในพื้นที่บ้านเรือนบ้านวัดโรงเรียนต่างๆ ให้มีการคัดแยกขยะที่มีคุณภาพมากขึ้นด้วยนะครับคือวันนี้ของ GC เนี่ยนะครับในส่วนของโรงงาน Envigo ที่เป็นโรงงานรีไซเคิลเนี่ยเรามีการจัดตั้งและ operate แล้วนะครับสิ่งที่เรา เชื่อมโยงต่อก็คือว่าการที่เราลงทุนมันควรจะต้องมีการขยายผลในวงกว้างที่มากขึ้น วันนี้ต้องบอกว่า GC เราเนี่ย <coughs> มีการ ผลักดันให้เกิดการจัดตั้งตัว Community Waste Hub ในพื้นที่ระยองแล้วกว่า 5 ที่นะครับ แล้วมีกระจายนะครับไปในพื้นที่จังหวัดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครปฐม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ มีการขยายผลไปแล้วนะครับ เราก็มองว่าอนาคตเองนะครับ การที่เรามี Community Waste Hub ศูนย์บริหารจัดการขยะเชิงพื้นที่ที่อยู่ในชุมชนเองเนี่ยจะขยายตัวได้มากขึ้น ซึ่งสิ่งนี้ GC ยังมองหา partner นะครับที่จะเข้ามาร่วมกันผลักดันในเรื่องของการจัดการขยะเชิงพื้นที่เพิ่มเติมด้วยนะครับ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้แล้วครับผมว่าภาครัฐและภาคเอกชนของไทยเราเนี่ยมีการนำนโยบายไปประยุกต์ใช้กับการดำเนินกิจการขององค์กรอย่างไร เรามาดูกันอีกครั้งครับว่าและถ้าเป็นภาคประชาสังคมหรือประชาชนทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยจะสามารถนำแนวคิดนี้มาประยุกต์ใช้กับการใช้ชีวิตประจำวันได้ไหม และการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันจะส่งผลดีต่อสังคมอย่างไร ขอเชิญติดตามรับชมได้ในบทสัมภาษณ์นี้ครับ
จริงๆธรรมะเนี่ย ถ้าเราเข้าใจพุทธธรรมเข้าใจธรรมะเนี่ย พุทธธรรมคือทุกสิ่งของการมีชีวิตและเป็นสัมพันธภาพระหว่าง ทุกสิ่ง แม้กระทั่งตัวเราเองกับตัวเราเองตัวเราเองกับผู้คนหรือแม้กระทั่งกับสิ่งแวดล้อม ดังนั้น พุทธธรรมคือทุกสิ่ง งั้นการแยกขยะคือเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราจะดูแลทุกสิ่ง นะดังนั้นการแยกขยะการดูแลขยะเนี่ยเพื่อสร้างง่ายที่สุดก็คือสร้างถิ่นฐาน สร้างสถานที่ของเราให้เป็นที่รื่นรมรมณีซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพุทธธรรมด้วยเหมือนกันสิ่งที่พระเจ้าได้สอนนะว่า บุญพื้นฐานอันดับแรกก็คือการทำถิ่นฐานให้เป็นที่รมณี เป็นที่ร่มเย็นนี่เอง แล้วขยะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้สถานที่นั้นไม่เป็นที่รมณีไม่ได้เป็นที่รื่นรมเลยเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องดูแลและจัดการด้วยนี่เอง และสิ่งสำคัญก็คือเมื่อเราดูแลและจัดการขยะเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือขยะข้างนอกสะอาดมันก็เป็นงานบางอย่างที่กลับมาได้พัฒนาใจของ คนที่แยกขยะด้วยนั่นก็คือการได้มีการสังเกตการลดความเห็นแก่ตัวหรือลดเพิ่ม ลดความ สะดวกสบายอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นการฝึกพัฒนาจิตใจเราด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นมันก็เลยไม่แยกจากกันนะการแยกขยะมันก็เป็นงานของพัฒนาใจเราแล้วก็เป็นงานดูแลสังคมแล้วก็ดูแลชีวิตไปด้วยตอนที่เริ่มโครงการใหม่ๆเนี่ยโดนหัวเราะ เยาะ <laughs> โอ้เป็นพระเป็นตรงนั้นเป็นตรงนี้เป็นนั้นทำไมท่านมาค้นขยะ อะไรมากมายเลยแน่นอนว่าเป็นที่ที่ไม่เข้าใจก็มี เพราะเขาก็คุ้นชินกับตรงนั้นแต่หลังจากนั้นเมื่อเราตั้งใจที่จะทำแล้วพาพระภิกษุสามเณรช่วยกันทำ นะพอทำได้อย่างเป็นระบบระเบียบเราก็เกิดให้เกิดเห็นผลมีความเรียบร้อยเกิดขึ้นสร้างความสามัคคีในการที่จะดูแลจัดการผลเหล่านี้ก็เป็นที่ประจักษ์นะคนรอบๆตัวหรือชุมชนเนี่ยเขาก็เริ่มเห็นแล้วก็เริ่มอยากจะทำตาม อยากจะมาช่วยด้วยมันน่าจะต้องเริ่มต้นจากตัวเราก่อน สิ่งสำคัญก็คือเอาตัวเราเป็นแบบอย่างเอาตัวเราเป็น กระบวนการเอาตัวเราเป็นตัวทำก่อน เราเริ่มจากใจเราที่เราลงมือทำอย่างจริงๆจังๆแล้วก็มีความตั้งใจ แล้วหลังจากนั้นพอเราค่อยๆทำไปเนี่ยเราก็ค่อยๆเชื้อเชิญ ค่อยๆบอกกล่าวค่อยๆชวนคนมาทำร่วมกันนะที่สำคัญก็คือเราไม่ใช่เพียงแค่นั่งอยู่บนหิ้ง หรือนั่งอยู่บนโต๊ะหรือนั่งอยู่บนที่ไหนในห้องแล้วก็สั่งว่าให้คนนั้นต้องทำคนนี้ต้องทำแต่เราต้องมีใจแล้วก็เสียสละ ตัวอาตมาเองหรือแม้กระทั่งพระภิกษุสามเณรก็ลงมือลงไม้ช่วยกันทำก่อนเลย ดังนั้นงานแยกนี้มันก็เลยเกิดขึ้นกับตัวใจเราแล้วมันก็ขยายไปกับคนใกล้ๆแล้วมันก็ค่อยๆที่จะขยายไปกับคนรอบๆตัวรวมถึงชุมชนด้วย
ครับก็สำหรับ Refund นะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยก็มาจากตอนที่ผมเป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็มีโอกาสไปทำงานเรื่องเกี่ยวกับขยะ แล้วเราก็พบว่าเรื่องขยะเนี่ยมันไม่ได้ถูกเรื่องการจัดการ คือเราไปทิ้งที่หลุมฝังกลบอย่างเดียวเลยแล้วเราก็รอให้มันเต็มนะครับซึ่งก็มองถึงอนาคตแล้วมันคงจะเต็มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่แบบมันคงจะไม่ลดลงนะครับก็เลยมาศึกษาว่าจริงๆแล้วว่าขยะหรือของที่เราใช้แล้วอ่ะมันเป็นของที่สามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้ มันไม่จำเป็นต้องไปที่หลุมฝังกลบขยะ นะครับก็เลยอยากจะหาวิธีที่ทำยังไงก็ได้ที่ทำให้ของพวกนี้ไปที่ไม่ต้องไปที่หลุมฝังกลบนะครับเราอาจจะเริ่มจากจำนวนน้อยๆก่อนที่เรารับซื้อกันอยู่แล้วก็มันไปผูกเข้ากับการรับซื้อของเก่าครับ ผมก็เลยเริ่มต้นด้วยการรับซื้อของเก่า นะครับแล้วก็พัฒนาเรื่องการรับซื้อของเก่าจากการซื้อทั่วไปเนี่ยมาเป็นธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะครับก็เลยเป็นที่มาของการเริ่มทำตัวตู้รีฟัน นะครับส่วนของการดำเนินงานของบริษัทนะครับเราก็เริ่มต้นจากการเป็นสตาร์ทอัพนะครับเริ่มต้นจากมีไอเดียเลยนะครับว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นอยากเห็นสิ่งนี้อยากใช้สิ่งนี้นะครับ ก็เริ่มจากการลองผิดลองถูกครับเอาเศษเหล็กในโรงงานเริ่มต้นจากการเอามาทำอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไปคุยกับทางมหาลัยครับ ที่มหาลัยที่อุบลนะครับผมอยู่ base อยู่ที่อุบล เขาก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าหน่วยบ่มเพาะธุรกิจครับของอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับเราก็เอาสิ่งนี้เข้าไปคุยกับเขาว่าเรามีไอเดียนะครับเรามีความต้องการแบบนี้อยากทำแบบนี้แล้วเรามีความพร้อมอะไรบ้างเราขาดอะไรบ้าง ก็เริ่มต้นมาแบบนี้เลยครับแล้วก็จะเป็นทีมน้องๆที่เข้ามาไม่กี่คน 4-5 คนนะครับเข้ามาพัฒนาแอปพลิเคชันเข้ามาพัฒนาโมดูลนะครับแล้วก็ ค่อยๆทำเป็นชิ้นงานขึ้นมา ตอนนี้รูปแบบของบริษัทก็จะเริ่มมี Product ออกมาเริ่มวางจำหน่ายได้มากขึ้นนะครับแล้วก็น้องๆทีมงานก็เริ่มจะเป็นระบบบริษัทมากขึ้นจริงก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญหรือความรู้เรื่องการทำเทคโนโลยีเหล่านี้มากนักนะครับแต่ก็อาศัยว่าเราอยากใช้จริงๆนะครับก็ไปหาคนที่เขาอยาก ทำกับเรานะครับเขารู้เรื่องเดียวกับเราอย่างเงี้ยก็ให้เขาช่วยทำนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ทำตัวตู้รีฟันเนี่ยคนก็จะบอกว่าเฮ้ยคนไทยไม่พร้อมหรอกในการที่จะ รีไซเคิลหรือคนไทยไม่มีความรับผิดชอบหรอก ซึ่งผมก็รู้สึกแย้งในใจเนาะว่าแบบว่าเอ๊ะมันจะจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีคนที่คิดเหมือนเราสินะครับก็เลยลองทำตู้เหล่านี้ขึ้นมานะครับตอนที่ทำแรกๆก็จะมีคนแบบไม่รู้จักเอ๊ะมันคืออะไรทำไปทำไมทำแล้วจะได้เงินยังไงนะครับ ก็ไม่ได้จริงๆนะครับคือหยอดขวดไปก็ไม่ได้เงินทำอะไรไปไม่ได้เงินเราก็บิดโมเดลเราไปเรื่อยๆครับจากเมื่อก่อนหยอดขวดแล้วได้เงินนะครับเราก็เป็นหยอดขวดแล้วได้คะแนน หยอดขวดแล้วได้ไปผูกกับ Marketing Promotion นะครับเราลองให้ลูกค้าดูให้ลูกค้าคุยไปเรื่อยๆเขาก็จะเริ่มบอกเรามาเรื่อยๆครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันควรจะเป็นยังไง shape up shape up มาเรื่อยๆครับก็ เอาข้อมูลเหล่านี้มาทำเป็นตัวผลิตภัณฑ์เรานะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่อๆไปก็ยังมีอีกที่ใช้วิธีการแบบนี้ครับ ก็ในส่วนของ Refund นะครับเราก็ยังคงมุ่งเน้นในจุดเริ่มต้นของเราที่เราเกิดขึ้นมาเพราะว่า เราอยากทำเรื่องการลดปริมาณขยะเนาะซึ่งเมื่อไรก็ตามที่คนใช้ของทรัพยากรอยู่แล้วอ่ะมันก็จะเกิดการใช้ของใช้แล้วขึ้นมาเราก็เชื่อว่าไอ้สิ่งนี้มันยังมีต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็พัฒนาสิ่งนี้ให้มันตอบโจทย์คนในหลายๆรูปแบบไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้มีเป็นตู้ที่อยู่ในตามห้างสรรพสินค้าหรืออยู่ในตามที่ที่มี Public คนนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มทำแอปพลิเคชันนะครับสำหรับเรียกคนไปรับซื้อในสถานที่ในองค์กรนะครับแล้วก็ในกลุ่มของ การคำนวณคาร์บอนเครดิตนะครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ต้องมาทำเรื่องตัว carbon footprint นะครับในส่วนนี้เราก็ช่วยตอบโจทย์สิ่งนี้ได้นะครับเพราะงั้น เหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำต่อไปเรื่อยๆในอนาคตของ Refund ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับนโยบายการบริหารจัดการขยะของภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนของเราที่ทั้ง 3 ภาคเนี่ยได้นำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชม จะเห็นได้ว่าแต่ละภาคก็มีวิธีการดำเนินการและการนำเสนอนโยบายแตกต่างกันไป แต่ไม่ว่าการดำเนินการจะเป็นแบบไหนครับสุดท้ายแล้วเป้าหมายของทุกองค์กรนั่นคือการลดขยะให้เป็นศูนย์นั่นเองครับแต่ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ครับผมคุณผู้ชม ผมมีอีกหนึ่งวิธีที่คุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการริเริ่มการทำให้ขยะเป็นศูนย์ได้ครับ โดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้ที่ตัวเองโดยการหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์แบบรักธรรมชาติครับ เช่น การลดใช้ถุงพลาสติกเปลี่ยนมาใช้ถุงผ้า หรือการนำแก้วน้ำที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ใช้แทนแก้วน้ำพลาสติกครับเพียงเท่านี้ครับผมทุกท่านก็สามารถช่วยกันลดขยะและทำให้โลกของเราใบนี้เป็นโลกที่น่าอยู่ยิ่งขึ้นได้ครับผมสำหรับในวันนี้ครับผมรายการ TICA พัฒนาทั่วโลกก็คงต้องหมดเวลาลงแล้ว ทุกท่านสามารถติดตามรับชมเราได้ทั้งหมด 2 ช่องทางครับผมในช่องทางที่ 1 ครับผ่านสถานีวิทยุสลานลมเรดิโอ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ในทุกๆวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีครับและช่องทางที่ 2 ครับผมผ่าน Facebook Fanpage TICA Cooperation และสลานลมเรดิโอครับสำหรับในตอนถัดไป พวกเราจะมานำเสนอให้ทุกท่านในเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมได้ครับผมสำหรับวันนี้ผมปัทวีปริญญลักษณ์ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ